สบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะ พบกับช่องบ่าวคำพาเที่ยวจาโน่เช่นเก่าเช่นเคย คลิปวิดีโอนี้เนาะบ่าวคำจะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเลาะชมเขตบ้านจันสะหว่างพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าบ้านนี้ อ่า มีการตัดน้ำตัดไฟเนาะ ผู้อยู่อาศัยที่บ่มีใบตาดินว่าซั้นเดะ พอดีบ่าวคำได้กายมาทางนี้ก็เลยสิพาไปรับชมเนาะ ตอนนี้พาอยู่ ตอนนี้บ่าวคำอยู่ที่เขต อ่า สายเหนือพี่น้อง ขี่รถสายเหนือก็ อ่า ตั้งอยู่บ้านดงนาทองเนาะ เมืองสีโคตรตะบอง นครหลวง Vientiane ปัจจุบันนี้เส้นทางก็ถือว่าปูเบตงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ไปมาสะดวกสบายเนาะ ไปบ่คามาบ่ข้อง แต่ว่าก็ยังมีขี้ดินขี้ดอนอยู่ตามแคมทางอยู่เนาะ <laughs> ตามที่เห็นนำกันเลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษาแล้วเนาะพี่น้อง อ่า เป็นช่วงที่คันสิว่าแล้วเข้า เข้าพรรษานี่ก็หมายความว่าเข้าสู่ฤดูฝนว่าซั้นซะเนาะ ต่างแต่ว่าในทางวิทยาศาสตร์นี่แม่นเข้า เข้าสู่ฤดูฝนนี่เป็นเดือนแล้วเนาะ แต่ว่าเรื่องเข้าพรรษานี่หมายความว่าเข้าสู่ฤดูฝน ทางด้านพระพุทธศาสนาว่าซั้นซะเนาะ เด้ สองฟากข้าง อันนี้ทางดงนาทองเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กำขวานี่ก็เป็นทางดินแดงเนาะ กำขวากำซ้าย อยู่ตามร่องตามแปวเลยเนาะ นี่แหละเฮ็ดให้เส้นทางเบตงจะมีขี้ฝุ่นขี้ทรายไปนำเนาะ เนื่องจากว่า อ่า รถขี่ทางดินแดงหั้นขี่ออกมาจากร่องจากร่องก็สิมีขี้ดินขี้ดอนเกาะออกมานำเนาะ เลยจึงเฮ็ดให้ อ่า หนทางเป็นประมาณนี้ ถ้าผู้ใดขับรถไวหรือว่าเบรกกะทันหันนี่ก็อยากเจือกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจั่งซี้ อ่ะ เดี๋ยวบ่าวคำเลี้ยวขวาไปทางหนองแตงนะพี่น้อง ปัจจุบันนี้เส้นทาง เส้นทางหนองแต่งหนองเหนี่ยวนี่น้ำก็บ่ท่วมแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เนี่ย มีคอมเมนต์หลายคนถามมาว่า อ่า บ่าวคำเนาะ เส้นทางหนองแต่งหนองเหนี่ยวนี่ หนองเหนี่ยวนี่ น้ำท่วมบ่เนาะ บ่ท่วมแล้วเด้อพี่น้อง สองพันยี่สิบสี่ หั้นท่วมอยู่เนาะ แต่ว่า สองพันยี่สิบห้า นี่แม่น อ่า บ่มีข่าวคราวน้ำไหลผ่านทางเลย มีแต่มื้อวานมื้อก่อนนี่บ่เนาะ น้ำท่วมอยู่ อ่า บ้านเหล่าหลวงเนาะ บ้านเหล่าหลวง บ้าน อ่า สองห้องเนาะ เมืองหินบูน แขวงคำม่วนหั้น จุดนั้นหั้นท่วมปกติพี่น้องเอ้ย คันฝนตกน้ำไหลแรงหยังก็มักล้นมาผ่านทางโลดเนาะ จุดนั้นน่ะ นี่เลี้ยวซ้ายไปเมืองสังทอง สามสิบเจ็ด กิโลเมตรเนาะ ไปสู่เมืองโพนโฮง ห้าสิบเก้า กิโลเมตร เดี๋ยวฟ้าวขี่ก่อน ฟ้าวขี่เลี้ยวซ้ายนี่ก่อนเนาะ <laughs> เนื่องจากว่าไฟแดงมี สามสิบ วิพี่น้องเอ้ย เส้นนี้ก็สิมุ่งหน้าไปทางบ้านจันสว่างเลยพี่น้อง อืม บ้านจันสว่าง เขตนี้เพิ่นจะฮ้องว่าบ้านหนองแต่งเหนือบ่เนาะ แต่ไปชื่อมันจันสว่าง เออ เสียงลมเอาแฮงแน่เนาะ ผ่อนคันเร่งก่อน เด้ โรงเรียนประถมสมบูรณ์หนองแต่งพี่น้อง โอ้ น้ำคือสิโห้งคักเลย เนื่องจากว่าทางอยู่สูงเนาะ จุดบ้านจันสว่างนี่เพิ่นว่าเนาะ เอ่อ มีการฟ้องคดีกันไปมาอยู่พี่น้อง และสุดท้ายแม่นคำตัดสินของศาลนี่แม่นให้ประชาชน สิบสาม ครอบครัวนี่ย้ายออกเนาะ เนื่องจากว่า อ่า ไปปลูกเรือนปลูกยาวใส่ดินที่มีเจ้าของเนาะ ว่าซั้นเดะ เออ หมายความว่า อ่า เพิ่นมาอยู่เนาะ โดยที่บ่มีใบตาดิน ก็สิพาไปเบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใด บ่าวคำก็พอดีได้กายมาทางนี้เนาะ ก็เลย อ่า มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ เนื่องจากว่าเส้นทางนี้ก็บ่ได้ อ่า บ่ได้มาถ่ายโดนแล้วหั้นนะเนาะ นี่แหละบ้านหนองแต่งนะ ยาวเรือนเต็มเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เข้าฮ่อมเข้าหยังนี่ก็เต็มเบิดละ เอ้อ ບ້ານໜອງແຕ່ງເໜືອເດີ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກີ້ກໍຊິເປັນທາງຢາງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຕໍ່ມາກໍເປັນທາງ ອ່າ ທາງແດງ ทางเพช่วงระยะหนึ่ง แล้วเพิ่นก็มาปูเบตงเนาะ ประมาณสิบปีผ่านมานี่ติเบาะ ปัจจุบันนี้ก็ไปมาสะดวกแล้วเนาะ เดี๋ยวไปฮอดเขตบ้านจันสะหว่าง บ่าวคำสิลองแพนกล้องให้เบิ่งเนาะว่า อ่า เป็นจั่งใดพี่น้อง บรรยากาศนะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ก็มีสื่อออนไลน์เพิ่นก็มาเอาข่าวอยู่นะพี่น้อง แต่สุดท้ายเพิ่นก็ออกมา อ่า ชี้แจงเนาะ ทางหัวหน้า อ่า ปฏิบัติคำตัดสินของศาลหั้นนะเนาะ เพิ่นได้ออกมาอ่านชี้แจงให้ฟังว่า เอ่อ ที่ไปที่มาของการปฏิบัติการครั้งนี้นี่แม่นเป็นจั่งซี้ซี้เด้อซี้เด้อ ซี้น่ะเนาะ ก็ดังที่บ่าวคำเกริ่นไปตอนทำอิฐแหล้วเนาะ อืม ก็เป็นประมาณนั้น ตอนอยู่บ้านนี่ฝนบ่ ฝนบ่ตกนะพี่น้อง อันนี้หัวหน้าโบกนะพี่น้อง เสี่ยวเนาะ เรียนนำกันแต่มัธยมพู้นล่ะ ถามว่าไปไสซั้นเดะ โอ้ ก็มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนี่แหละ <laughs> เขตนี้เพิ่นฮ้องว่า อ่า โรงสีข้าวทหารนะพี่น้อง กำขวามือนี่ โอ้ เสียงลมก็คือว่าแรงกะด้อกะด้อเนาะ ขี่ช้าช้านี่พี่น้อง แต่ว่าเสียงลมมันยู้หั้นนะ มีร้านงัวปิ้นหยังพร้อม นี่โรงสีข้าวกองทัพ กำขวามือนี่เนาะ ต้นจำปาเรียนเต็มอยู่นี่แหละ หือ ยนต์กำลังลงพี่น้อง บินมาแต่บ่อแก้วติบ่เนาะอันนี้ เด้ สายการบิน Lao สกายเวย์ ร้านอาหารพลอยไพลิน เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานี่บ้านห้วยหมากพริกนะพี่น้อง หนึ่งเก้าสี่ นี่บ้านจันสว่างเนาะ กำขวามือนี่ แต่บ่อนบ่าวคำมันได้มาอยู่ทางหน้าพุ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ข้างตลาดจันสว่างพุ่นล่ะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นม้างเบิดแล้วบ่หรือว่ายังลมกันอยู่ยังเคลียร์กันอยู่เนาะ เด้แม่นตลาดจันสว่าง ร้านโทรศัพท์ ร้าน อ่า ขายหมากไม้หมากตอกนี่ครบพี่น้องเอ้ย เขาสิว่าแล้วเป็นตลาดใหญ่เดะเนาะในเขตนี้ เบิดทางเส้นนี้ก็มีแต่ตลาดนี่แหละใหญ่สุดละ อืม ถือว่างเงียบเหงาไปพอสมควรพี่น้องเนาะ ร้านค้าร้านขายก็ได้ เพราะว่า เพิ่นได้มาขนเครื่องออกไปไว้เนาะ อืม นี่ร้านค้าร้านขายทั่วไปแคมทางนี่บ่มีปัญหาเลยพี่น้อง เนื่องจากว่าเพิ่นขายแบบล้มลุกเนาะ แล้วเราสิไปปิ้นกล้องใส่เพิ่นจอด จอดแล้วถ่ายนี่มันก็บ่คืออีกเดะเนาะ เป็นหยังคือว่าซั้น เออ ເພາະມັນກໍມີຜູ້ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບແດ່ນະພີ່ນ້ອງ ເອີ ຊິໃຫ້ໄປປິ່ນກ້ອງເບິ່ງສິ່ງປຸກສ້າງ ເບິ່ງຫຍັງ ເບິ່ງ ອ່າ ຄົນທີ່ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຫັ້ນນະ ມັນກໍບໍ່ຄືວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ອືມ ກໍເລີຍແພນກ້ອງອອກມາດ້ານນອກໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ສະຫຼຸບກໍຄື ອ່າ ສານຕັດສິນຂັ້ນສູງສຸດຫັ້ນໄດ້ລົງມາປະຕິບັດຄຳຕັດສິນຂອງສານເນາະ ກໍເລີຍຍ້າຍ ອ່າ ເຄື່ອງຍ້າຍຫຍັງໄປໄວ້ຫ້ອງການກ່ອນ ເພື່ອໃຫ້ ອ່າ ເຈົ້າຂອງຜູ້ທີ່ມັນມາຢູ່ຫັ້ນເນາະ ໃຫ້ໄປຍົກຍ້າຍອອກຈາກດິນຕອນນີ້ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ເອີ ກໍສ່ຳຫັ້ນແຫຼະ ອືມ ເພາະວ່າເພິ່ນວ່າຂັ້ນບ້ານມາໄກ່ເກ່ຍແລ້ວ ອືມ ບໍ່ໄດ້ເນາະ ຂັ້ນເມືອງມາໄກ່ເກ່ຍກໍບໍ່ໄດ້ອີກເນາະ ຂັ້ນນະຄອນຫຼວງມາໄກ່ເກ່ຍກໍ ອ່າ ບໍ່ອື້ບໍ່ເນາະຫຍັງນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ເທື່ອສຸດທ້າຍເພິ່ນກໍມາຍົກຍ້າຍມາດຳເນີນ ດຳເນີນການເລີຍເນາະ ນີ້ແມ່ນກອງບັນຊາການທະຫານອາກາດລາວນະພີ່ນ້ອງ Lao Air Force ຍົນມິກ ยี่สิบเอ็ด ຈອດທາງໜ້າເລີຍເນາະ ກໍຕັ້ງຢູ່ສົ້ນບ້ານຈັນສະຫວ່າງເນາະ ວັດຖ້ຳນ້ຳຍ້ອຍລ້ຽວຊ້າຍພີ່ນ້ອງ ໄປຊື່ແລ້ວແມ່ນຕາດມູນ ຄລິບນີ້ກໍຊິເວົ້າເກີກະກະເด้อพี่น้องเด้อเนาะ รู้สึกว่าเสียงลมแรงโพดเนาะ เออ เสียงลมแรงโพด อากาศก็แสบๆตาแด่เนาะ ร้อนๆหน่อยหนึ่งแหน่ <laughs> ถูกผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เออ จอดเซาเมื่อยก่อน เอามาต่อนำกันเลยพี่น้อง เลาะไปเลาะมาอยู่นี่แหละ กี้นี้แดดร้อนโพดเนาะ <laughs> จอดหลบแดด ເສັ້ນທາງຕາດມູນເນາະ ຖ້າໃຜຈື່ໄດ້ກໍໜ້າຈະຮູ້ເນາະວ່າ ອ່າ ມາແຕ່ກ່ອນນີ້ແມ່ນລຳບາກແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄລຍະປະມານ ອ່າ ສິບຫ້າປີກ່ອນນະພີ່ນ້ອງ ໄປມາຍາກ ເພາະວ່າຫຼັງຈາກລົງຄ້ອຍໂຕ ອ່າ ຈັນສະຫວ່າງມານີ້ ເປັນທາງແດງລ້ວນໆເລີຍພີ່ນ້ອງ ອ່າ ແຕ່ພີ້ແລ້ວໄປເນາະ ແຕ່ເຂດບ້ານ ອ່າ ວຽງຄຳບໍ່ ເຂົາຮ້ອງຕົວນີ້ ດຽວບ່າວຄຳເບິ່ງຂໍ້ມູນກັນເດີ້ເນາະ ເອີ ບ້ານວຽງຄຳ ເມືອງສີໂຄດຕະບອງເນາະ ມຸ່ງໜ້າໄປທາງບ້ານຈຳປາ ເປັນທາງແດງລ້ວນໆພີ່ນ້ອງ ແຕ່ປັດຈຸບັນນີ້ຄືເຫັນເນາະ ເປັນທາງເບຕົງ ອ່າ ສອງເລນໄປກັບ ສະດວກສະບາຍເນາະ ຫຼາຍຄົນທີ່ມາທາງ ອ່າ ອິຫຍັງ ມາທາງເມືອງສັງທອງເນາະ ຊິໄປທາງສີເກີດເນາະ ກໍລັດມາທາງນີ້ເລີຍເນາະ ບໍ່ຕ້ອງໄປໂຄ້ງເກົ້າລ້ຽວ ລົດກໍບໍ່ຕິດອີກເນາະ ເອີ ສະດວກສະບາຍກ່ອນນະ ບ້ານວຽງຄຳນະ ເຂດນີ້ຄ້າຍທະຫານກໍຊິຫຼາຍແດ່ເນາະ ອ່າ ຮ້ານຕາດຳຕຳມົ້ວ ເຮືອນຊານເຂດນີ້ກໍເປັນຊັ້ນດຽວເປັນສ່ວນໃຫຍ່ນະພີ່ນ້ອງ ອ່າ ເປັນຊັ້ນດຽວ ສຽງລົມແຮງເນາະ ບ່າວຄຳບໍ່ຈັກຊິເວົ້າຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາເປັນວ່າເບິ່ງ ເບິ່ງພາບກັນແລ້ວກັນເນາະ <laughs> ເຮືອນຢູ່ນີ້ກໍເຕັມເບິດແລ້ວເນາະເຂດນີ້ ບ້ານວຽງຄຳ ເມືອງສີໂຄດຕະບອງ ນະຄອນຫຼວງ Vientiane ເນາະ ເອະ ມີຮອດຮ້ານ ຮ້ານປີ້ງຟານບ້ານກໍຍັງມີ ຄົບ ອ່ະ ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ເນາະ ດຽວບ່າວຄຳຂໍອະນຸຍາດຕັດຄລິບກ່ອນ ເນື່ອງຈາກວ່າ ອ່າ ຈະຊອຍຄລິບເປັນສອງສາມຄລິບເນາະ ລະຫວ່າງເສັ້ນທາງນີ້ ຕິດຕາມໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງ ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ.